นี่ก็คือแกงเลียง แกงเลียงฟักทองค่ะเพื่อนๆ แกงเลียงฟักทอง ใบโหระพาใบเม็ดแมงลักนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ใส่ปลาย่างไปด้วยนะคะ หอมพริกไทย ตำลงไปแล้วก็โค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  ด้วยหม้อมินิของวาดค่ะ ทำไม่ยากหรอกแกงพวกนี้ถ้ามีข้าวโพดอ่อนก็ใส่ไปด้วยบวบ อะไรที่มันเป็นผักใส่ไปให้หมด มันไปบำรุงน้ำนมสตรีใครมี กินได้ กินได้ทุกคนชอบก็กินไปเลยนะคะ ก็จะไม่พูดมากนะคะ คลิปนี้แบบสั้นๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาแบบสั้นๆ จะไม่มาพูดมากนะคะ <laughs> บางครั้งก็จะเป็นวิดีโอ 10 นาทีขึ้นไป 20 นาทีขึ้นไปแล้วแต่ ก็เพื่อให้มันได้ โคมันช่วยสร้าง รายได้เนาะ ถ้าเราลงคลิปยาวหน่อยมันก็จะได้โคหลายตัวหน่อยใช่ไหม แต่ถ้าคนไหนกดข้ามเราก็ไม่รู้สิ แต่ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่คนจะเลือกดูอะค่ะ เราก็ไปห้าม ไม่ได้ไง มีอะไรก็เอามารีวิวให้เป็นคอนเทนต์ให้หมดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่องเรามันเป็น สไตล์ของเรา เราจะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องไปให้ใครเดือดร้อนนะคะ เกิดมาทานด้วยกันกับแกงเลียง พัมขินนะคะ เคอรี่ไทย พัมขิน ฟักทองคือพัมขินนะ รสชาติก็จะ จัดจ้านกลิ่นปลาย่างนำหน้านะเพื่อนๆปลาย่างปลา อะไรก็ได้ใส่ใบปลาทูก็ได้ปลาอะไรก็ได้แล้วแต่ให้มันเป็นปลานะ ใส่มันไปเลย นั่นแหละแซ่บๆเวอร์ๆอะไรของ รสชาติของคนไทย ingredient มัน perfect อยู่แล้ว ingredient ของไทยอ่ะ number one อยู่แล้วล่ะ เราอยู่เมืองไทย หาได้ Amazing Thailand อยู่แล้ว เรากินมาตั้งแต่เด็ก ปัจจุบันก็ยังกินอยู่นะจ๊ะ